สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบพัดลม Modify กันนะครับ ก็มีด้วยกันทั้ง 3 โหมดนะครับ โหมด Manual แล้วก็ Bluetooth แล้วก็ Auto จะมีสวิตช์ตรงกลางใช้สำหรับการเลือกโหมดนะครับ ไฟด้านบนก็คือแสดงสถานะของเบอร์ต่างๆ ก็โหมด Manual ก็ธรรมดาเลยครับ เหมือนกดพัดลมทั่วไป ก็เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3แล้วปิดไป โหมด 2 คือโหมด Bluetooth ก็ใช้มือถือในการควบคุมแทนครับ เอาไว้ควบคุมระยะไกลก็ได้ ก็เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วก็ปิด ก็โหมดสุดท้ายก็คือโหมด auto จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่ด้านหลังครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ลองเอาไดร์เป่าผมเป่าดูแล้วกัน มันก็จะเปลี่ยนเบอร์ตามอุณหภูมิเองนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ